สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Daily
เฮลี่ไอท
IT นะคะคุณผู้ฟังกำลังอยู่กับซีฉัตรปวีค่ะ
ี ครับแม็กเดอะแม็กซี่ครับ
เย้ เอาเป็นว่าในวันนี้นะคะ เราเข้าเรื่องของ เรื่องราวข่าวไอทีที่มาอัปเดตในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องของอันตรายจากเทคโนโลยีเยอะมาก เรื่องที่เขย่าวงการมากๆ แล้วคุณแม็กต้องเป็นคนเล่าเลย เพราะคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Apple มาก มันเกิดขึ้นได้อย่างไรสำหรับ iPhone 5C ระเบิดอีกแล้วอะขายก็ไม่ค่อยมี 5C ทำไมอะ
จริงๆอุบัติเหตุหรือว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นจาก
เอาแบบเป็นกลางนะคุณ
เอ้ยผมพยายามเป็นกลางอยู่
เออ
คือ จริงๆอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดที่มี Battery
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดการระเบิดขึ้นได้แน่ๆนะครับคือมันมีความเสี่ยงแน่นอนจะมากจะน้อยเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การดูแลรักษาการใช้งานนะครับ
อืม อื ม การใช้งานด้วยค่ะ
ซึ่งจริงiPhone ระเบิดมีไหมมีเราเคยเจอหลายครั้ง
อืม อืม
iPhone ระเบิดตั้งแต่สมัยiPhone 4S iPhone 5หรือว่า
นานแล้วอืม
iPhone 5C ล่าสุดก็มีระเบิดเหมือนกัน
อืม
จริงๆก็ไม่ใช่เพราะ iPhone นะ
ซัมซุงก็มีอ่ะ
ผมไม่ได้พูดยี่ห้อนะ
เยอะมันมีข่าวอ่ะคนอ่านกันอยู่อ่ะแต่แล้วไงอ่ะคือทำไมก็ถึงทำให้ระเบิดได้ เป็นที่เครื่อง iPhone หรือเปล่าแต่ว่า iPhone ทุกครั้งเวลาระเบิดเนี่ยสื่อเขาจะตีข่าวใหญ่มากเลยอ่ะ
ก็ iPhone เขาคนใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสื่อก็เลยจะตีข่าวค่อนข้างเยอะจริงๆวิธีการที่แบตเตอรี่จะระเบิด
อืม อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่คือส่วนใหญ่นะครับผมไม่ได้บอกทุกเคสแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการ
อืม
overcharge
อื
overcharge แปลว่าแบตเตอรี่มีความจุเท่านี้นะครับสมมติว่าบอกว่า1,500
ม
มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ ใส่ชาร์จประจุเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เหมือนกับเราเอาขวดน้ำมาแล้วก็อัดน้ำลงไปใช่ไหมฮะปกติถ้ามันเต็ม
ค่ะ
1,500 มิลลิแอมป์ปุ๊บ
ปึ๊บ
ตามหลักการมันต้องตัดวงจรปุ๊บมีเผื่อเหลือเผื่อขาดนิดหน่อย
อ่ะ ไม่แต่สายชาร์จทั่วไปที่เขาแถมมาให้กับกล่องนี่คือเขาตัดวงจรเองไหมเวลาชาร์จเต็มแล้ว
จริงๆวงการตัดวงจรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นในกลไกของ โทรศัพท์หรือว่าตัวเครื่อง
อืม
device ต่างๆนะครับสายชาร์จเองมันเป็นตัวที่พากระแสเข้านะครับแล้วก็จะมีการ
ค่ะ อ๋อ
ตัวอะแดปเตอร์เอางี้เวลาชาร์จไฟเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นปลั๊กอะแดปเตอร์ถูกไหมครับตัวนั้นคือตัวแปลงไฟจากไฟบ้านให้กลายเป็นไฟขั้น
อือฮึอือฮึ ไฟเรา
แรงดันต่ำ
อ่า
ซึ่งถ้าสมมติว่าสายอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จ iPhone เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นอะแดปเตอร์5 วัตต์
ค่ะ
นะครับซึ่งปล่อยกระแสไฟ1แอมป์
อืม
ความ
เบาๆอ่ะเบาๆ
ความต่างศักย์แค่ 5โวลต์อะไรเงี้ยนิดหน่อยนะครับเสียบเข้า
ค่ะค่ะ
iPhone ปุ๊บไฟก็จะเข้า iPhone แบบเบาๆไม่ได้ไฟบ้านแบบเป๊ะๆทีนี้ตัวตัดวงจรก็จะอยู่ในตัวเครื่อง
ปึ๊บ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 อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งบางทีเนี่ย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ว่าถ้าตัวตัดวงจรไม่ทำงาน แล้วเหมือนเราเอาขวดน้ำมาแล้วอัด น้ำเข้าไปเรื่อยๆสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะบวม
อืม อืม
แล้วมันก็จะเกินคือมันก็จะมีของข้างในเกินแล้วก็อาจจะทำให้มันระเบิดหรือแตกได้ทีนี้ในกรณีของ
อืม
Battery เนี่ยประจุเกินก็ทำให้เกิดการรั่วไหลหรือว่ามันอาจจะเกิดความร้อนเพราะว่าความร้อนจะเกิดขึ้นเมื่อ
อื ม ค่ะ
มันมีประจุเกินกว่าที่มันจะรับได้มันก็ส่งผลให้วงจรอื่นๆทำงานผิดพลาดและอาจจะระเบิดหรือลุกไหม้ได้นะครับ
ค่ะ อืม อืมแต่ข่าวนี้คือเขาบอก iPhone 5C หักกลางเลยเปล่าแบบ
เขาไม่ได้บอกว่าหักแต่ว่าเขาบอกว่าได้ยินเสียงป๊อก
อืม
เขาบอกว่า คุณเนี่ยนะฮะคุณ นักเรียนหญิง14ปีอายุ14ปีเนี่ยนะฮะ
คุณอะไรหญิงอยู่14 ปี
<laughs> เขาเอา iPhone ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วเขาก็นั่ง
อ่า 5C ด้วยใช่ไหม
5C เราไม่รู้ว่านั่งปุ๊บแล้วหักได้ยินเสียงป๊อกเลยหรือเปล่าหรือว่านั่งไปแป๊บนึงแล้วได้ยินเสียงป๊อก
เออ ค่ะ
แต่ว่าพอได้ยินเสียงป๊อกปุ๊บแป๊บนึงก็เริ่มมีควันไฟซึ่งจริงก่อนจะมีควันไฟมันจะเริ่มมีความร้อนอยู่บ้างละแต่ว่าถ้าเกิดใส่กางเกงที่หนาหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ไม่ได้สัมผัสความร้อนนัก
ค่ะ อือหือ
แล้วหลังจากนั้นเธอก็รีบ รีบเอา iPhone ออกมานะครับซึ่งไฟก็ลุกขึ้นกางเกง
เยบอมา ค่ะ เขาคงคิดในใจอุ้ยตายฉันตดเป็นควันขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่เราแอสซูมว่าเขาใส่กระเป๋ากางเกงด้านหลังถูกไหมฮะเพราะว่าถ้านั่งแล้วมันหักเนี่ยมันน่าจะอยู่ข้างหลัง
ค่ะค่ะ ถูก อืมแต่ก็ไม่ได้อาจจะแบบกระเป๋าข้างๆก็ได้นะเพราะนั่งแล้วมันมีการพับแต่ว่า
อืม
ให้ตายมือถือมันไม่ได้บางขนาดนั้นนะฟังดูแล้วซัมซุงน่าจะน่าหักกว่า ตกเขาเนื้อออกไหมซัมซุงดูเบา
เอาคุณซีกำลังจะบอกว่าซัมซุงบางกว่าเหรอ
ไม่ซัมซุงมันดูเบาบางกว่าไหมล่ะถูกไหมแต่ว่า 5C มันหนาอยู่เหมือนกันนะมันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะมันจะหักอะไรขนาดนั้นน่ะ
ใช่ ตอนนี้ถ้าเทียบ 5S 5C แล้วก็ iPhone 5 เนี่ย iPhone 5C ก็คือหนาที่สุดในทั้ง3 เครื่อง
ค่ะค่ะ นะคะการหักได้แบบนั้นแล้วเกิดควันแล้วก็บอกลวกอะไรได้ขาเขออะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดการเผาไหม้ burning ขนาดนั้นเนี่ยดูเป็นเคสที่แบบ <laughs>
น่ากลัวจริง
น่าเป็นห่วงมากนะคะหวังจะไม่เจอกับใครนะคะก็
ๆมีข้อแนะนำ
อืม
การป้องกันปัญหาเหล่านี้นะครับหนึ่งคือ อย่าพยายามใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาด้วยกันกับตัวเครื่องนะอันดับแรกเลยคือถ้าใช้อุปกรณ์ของแท้
อืม ของเถื่อนนะสายชาร์จเถื่อน
ซื้อแบบตลาดนัดถูกๆเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับ
150 เสือป่า
มีโอกาสที่มันจะปล่อยกระแสมากกว่าปกติ
อืม
ได้หรือว่าอะแดปเตอร์ตัวแปลงไฟเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลงไปในค่าที่ถูกต้อง
อืม อืม
นะครับทำให้ไฟที่เข้าไปในเครื่องมันเยอะเกินกว่าที่ปกติมันจะควรจะได้
แต่ iPhone รุ่นใหม่นี่ดัดจริตเลยนะคะต้องใช้คำนี้เพราะว่าเขาไม่รับสายชาร์จแบบของเถื่อนเลยนะคะคือคุณซื้อมานี่คุณเปลืองตังค์ทันทีเลยเพราะว่าตายแล้วมีตังค์ซื้อ
เขาห่วงความปลอดภัย
iPhone แต่ซื้อสายชาร์จเถื่อนมาเพื่อมาทิ้งพอเสียบปั๊บ this cable this accessory is not
Supported
supported with this iPhone
แต่ว่าเป็นความปลอดภัยที่ทาง Apple เป็นห่วงแล้วกันผมถือว่าอย่างนี้แล้วกันแล้วประสิทธิภาพในการทำงานคือสายชาร์จเราไม่ได้ใช้แค่ชาร์จเราใช้
อืมอืมอืม
sync ข้อมูลเราใช้
ค่ะ ค่ะ
โอน sync เพลงดูอะไรหลายสิ่งจริงๆสายที่ดีที่
หลายสิ่ง อืม
มากับเครื่องเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบคุณมันก็ยังมีสายยี่ห้ออื่นๆที่ได้รับการรับรองจาก Apple เหมือนกันใช่
อืม อืม อืมที่มัน certify แล้วก็มาขายในร้าน iStore ส่วนใหญ่ก็คือ อนุญาตให้ขายแล้ว
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเจอในร้าน
ทดสอบแล้ว
iStudio ลองมองหาสัญลักษณ์ Apple Qualify มันก็จะมีบอกนะครับว่ารับรอง
อืม นี่คุณได้เปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้หวังว่าจะได้เหมือนกันในอนาคต
อู้ แนะนำ แนะนำไม่ให้ไปทำสายชาร์จขายนะคะสุดยอดมากอะพูดถึงเรื่องของอันตรายจากการใช้ที่ชาร์จของเถื่อนไปแล้วนะคะรวมถึงเรื่องของการใช้
อืม
Battery นะคะก็เป็นข้อมูลดีมากเลยนะ
ครับ
insight มาก อีกเรื่องหนึ่งคือมันมีแอปพลิเคชันหนึ่งแอปนี้เป็นข่าวที่ว่อนเน็ตมากเลยว่าเฮ้ย แล้วซีเชื่อว่าหลายคนมีแอปนี้ด้วยถึงเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
จำแอปแนว Talking Tom Cat ได้ปะ
เฮ้ยจำได้
ที่เราพูดแล้วแมวแบบ
งี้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 อ่ะลองคุณซีลองพูดดู
แมวกวนอะแมว เฮ้ยคุณแม็กสวัสดีสบายดีไหม
แม็กสวัสดีสบายดีไหมอ่าจะตอบประมาณนี้ใช่ป่ะอ่า
เออใช่ อย่างเงี้ยได้ประเด็นคือมันมีแอปคล้ายๆกันเป็นแอปแมวพูดได้เป็นเวอร์ชันแมวนะคะหน้าขาวๆน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะข่าวลือข่าวลวงว่อนเน็ตไปหมดเลยนะคะว่าหลายข่าวบางข่าวก็ต้องบอกว่าพูดไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเชื่อได้หรือเปล่าก็มีคนถามเข้ามาว่าพี่ซีคะแอปแมวพูดได้ตอนนี้ตกเป็นจำเลยค่ะว่ามันแอบล้วงข้อมูลเด็ก
อืม
อันตรายกับเด็กนะคะเป็นแอปอันตรายที่ Facebook ออกมาเตือนค่ะ
อืม
แอปนี้มีชื่อว่า Talking Angela เป็นแอปฟรีและมีทั้งในเวอร์ชันที่เป็น iOS แล้วก็ Android ด้วย
อืม
นะคะแมวแสนสวย Angela เนี่ยเป็นเพื่อนคุยของเด็กๆและแอปนี้โปรแกรมการทำงานด้วย AI ก็คือแบบฉลาดมากนะคะแมวจะสามารถตอบคำถามง่ายๆกับเด็กได้ไม่ใช่แค่แบบ repeat เด็กเหมือน Talking Tom Cat แต่หน้าตาเหมือนกันเลยหน้าตาคล้ายๆTalking
อืม ครับ
Tom Cat เลยนะคะ แล้วแอปเนี้ยนะคะถ้าเราโหลดมาใช้ปั๊บเนี่ยเปิดแอปเขาก็จะถามว่าโอเคไหมใช้งานกล้องนะ กล้องบนมือถือเราด้วยนะ
อ่าให้เรากดอนุญาต
เราก็จะอนุญาตไปเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็กดโอเคไปหมดทุกอย่างอยู่แล้วเพราะเราโหลดแอปมาเราก็อยากลองใช่ไหม แอปเนี่ย มันฉลาดมากด้วยความที่บอกเราว่าเป็น AI เหมือนว่าเป็นสมองกลมากเลยนะแอปเนี้ยมันจำใบหน้าได้และจำท่าทางของคนเล่นได้ด้วย
อืม
คราวนี้ลงลึกแล้วนะ ความฉลาดเล็กๆน้อยๆของแอปตัวนี้นะคะทำให้เลยถูกตั้งข้อสงสัยจากบางคนนะคะบน Facebook และถูกโพสต์ถูกแชร์ถูกอะไรเยอะว่าเฮ้ย Talking Angela เนี้ยแมวน้อยเนี้ยนะคะแท้จริงแล้วเป็นการสนทนาจากพวกที่ล่อลวงเด็ก
อืม
ใช้คำนี้ใช้คำว่าเป็นพวกล่อลวงล่วงละเมิดเด็กนะคะอ่านแล้วนึกถึงแบบ ต้องบอกว่าแผนซ้อนแผนที่นักพัฒนาคิดหรือเปล่าแล้วสร้างเพื่อให้เด็กแบบเด็กหญิงวัย13ปีในโลกดิจิทัลเนี่ยหลอกจับคนพวกนี้เคยเห็นข่าวนี้ใช่ไหมที่มันมีข่าวว่า
อืม อืม
มีการ programming เป็น เด็กคนหนึ่งเป็นซอฟต์แวร์แล้วมา
เขาชื่อแฮปปี้
ล่อลวงใช่ล่อลวง พวกโจรมิจฉาชีพทั้งหลายอะแล้วตามจับได้อะพวกที่แบบวิตฐานอะในออนไลน์นะคะ
อืม ใช่ รู้สึกจะเป็นเคสที่ทำที่ฟิลิปปินส์อันนั้น
ใช่ใช่ว่าเคสนี้คือเขาบอกมีเด็กหญิงฟิลิปปินส์ที่แบบถูกล่อลวงผ่านจอเยอะนะคะทางการก็เลยแบบว่าโหเก่งมากนะคะก็เขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อจับคนเหล่านั้นด้วยการใช้เด็กที่เหมือนคนจริงๆเลยอะ
ครับ ใช่ คือเป็น 3D เออเหมือนเปิดกล้องดูอ่ะมันเป็น 3D แต่เหมือนจริงๆ
โอ้ แต่เหมือนคนเลยแต่เหมือนคนเลยนะคะข้อหายังไม่หมดแค่นี้ข่าวลือที่ปล่อยบน
อืม
Facebook บอกว่ากล้องบนมือถือเนี่ยถูกเรียกใช้งานผ่านแอปนี้จะถูกใช้สำหรับการสอดส่องเป็น spy สายลับเพื่อดูหน้าตาเด็กและดูบริเวณภายในบ้านของเด็กด้วย
อืม
นี่ โดนสองกระทงแบบนี้ใครจะไปเล่นถูกป่ะตัวอย่างข้อความโพสต์บน Facebook เตือนบอกว่าให้คุณถอดแอปที่ชื่อว่า Talking Angela ออกจากมือถือคุณด่วน เพราะว่าเหมือนกับถ้าคุณมีแอปนี้คุณเหมือนเปิดประตูให้โจรเข้ามาบ้านเด็กถ้าเด็กหน้าตาน่ารักหน้าตาดีแล้วดูบ้านแบบมีฐานะ
อืม
ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อาจจะกลัวว่าเป็นการล่วงละเมิดเด็กๆนะคะซึ่งตำรวจบอกว่าเขาเห็นวิธีคล้ายๆกันนี้มาแล้วแค่นี้คงไม่ต้องสงสัยอะไรนะคะก็ถ้าเกิดถอดแอปไปแล้วคิดว่าสบายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสำหรับเด็กๆนี้ก็ควรที่จะทำก่อนที่จะมาสืบสวนกันด้วยซ้ำไปนะคะก็เอาเป็นว่า เราก็เพื่อความปลอดภัยนะคะข้อมูลบนโลกออนไลน์เนี่ยบางอย่าง
เพื่อความปลอดภัย
เหมือนแอปที่จำได้ว่าแอปที่มันเป็นแอปจีนน่ะที่เราเล่นภาพแล้วแบบแต่งหน้าเราเป็นตัวตลกจีนน่ะ
อ่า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 
ทุกคนถอดออกหมดแล้วนะคะโดยที่ไม่ได้แบบสนใจในการวิเคราะห์แต่ว่านี่เป็นเรื่องสำหรับเด็กไงคือเรื่องนั้นก็ตอนนั้นก็ไม่จริงนะ
อืม
ตอนนั้นก็เป็นข่าวลวงที่ไม่รู้ปล่อยมาทำไมนะคะแต่รู้ก็คือว่าคนก็ถอดแอปนี้ไปแล้วพารานอยกันใหญ่เลยนะคะก็เป็นหนึ่งแนวคิดในการใช้เทคโนโลยีให้ดีๆกันด้วยแล้วกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะซีกับคุณแม็กต้องลาไปก่อนแล้วมาเห็นหน้าตาเราดูย้อนหลังกันได้ผ่านทาง youtube.com/chatpawi นะคะหรือว่าเข้ามาฟังผ่านทาง
familynews.com นะครับ
106familynews.com นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ